สวัสดีครับ อย่างที่บอกว่าราคา XRP มันก็วนๆเวียนๆงงๆอยู่แถวๆสองดอลลาร์อยู่ มีวนลงไปต่ำกว่าสองดอลลาร์อยู่นิดนึงนะครับเมื่อวานนี้ ตอนนี้ก็ฟื้นกลับมาได้อยู่ที่ประมาณสัก สองจุดศูนย์สาม ดอลลาร์ครับ อยู่ปริ่มๆน้ำนะครับ ราคา XRP ก็ยังยันอยู่เหนือ สอง ดอลลาร์ได้โอเคอยู่ แต่ด้วยเงินบาทที่มันแข็งเนี่ยเลยทำให้ตอนนี้เป็นโอกาสจะซื้อซะมากกว่าโอกาสขายนะครับ เงินบาทแข็งมากอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดหก บาทต่อ หนึ่ง ดอลลาร์แล้วนะครับ ก่อนอื่นเลยผมอยากจะมาอัปเดตเรื่อง XRP ETF กันให้ได้ฟังกันนะครับ เพราะว่าเรื่อง ETF เนี่ยแหละที่จะมีส่วนช่วยในการทำให้ราคา XRP ประคองอยู่ได้ ล่าสุดทาง ซี บี โอ อี นะครับ หรือว่า Chicago Board Options Exchange หรือว่าตลาดซื้อขายออปชันแห่งชิคาโกเนี่ย ได้รับรองการอนุมัติอย่างเป็นทางการสำหรับการจดทะเบียนแล้วก็เผยแพร่กองทุน ETF ยี่สิบเอ็ด Shares XRP แล้วนะครับ ตามที่ได้ระบุไว้ในเอกสารที่ยื่นเนี่ย ก็จะทำให้ทาง ยี่สิบเอ็ด Shares XRP ETF ได้เข้าซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ ก็เมื่อคืนที่ผ่านมาเรียบร้อยไปแล้วนะครับ สิ่งนี้ก็จะทำให้มีความต้องการเหรียญ XRP มากยิ่งขึ้น เพราะว่าพวกทางกองทุนต่างๆเนี่ยก็จะต้องเข้าซื้อ XRP เข้าเก็บสำรองไว้ให้ลูกค้านะครับ ก็เช่นเดียวกับ Grayscale ที่มีการซื้อเหรียญ XRP เก็บไว้เรียบร้อยแล้วถึง หนึ่งร้อยเจ็ด ล้าน XRP เลยนะครับ เป็นการดูดซับเหรียญออกมาเก็บไว้ ก็คือยิ่งถ้ามีกองทุน XRP ETF เปิดตัวใหม่ๆเนี่ย ก็จะยิ่งทำให้ลูกค้าของกองทุนนั้นๆ สามารถเข้าถึง XRP ETF ได้ง่ายยิ่งขึ้น อย่างทาง Bitwise XRP ETF เองก็มีการลงโฆษณาในบิลบอร์ดที่ Times Square นะครับ ในนิวยอร์ก อันนี้คือทาง Bitwise เองก็เช่าลงโฆษณาเองเลยนะครับ ทำให้คนได้เห็นถึง XRP ETF เนี่ยก็จะทำให้มีคนสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็แสดงว่า XRP ETF นี่ก็เป็นเรื่องที่สำคัญจริงๆ เพราะน่าจะทำกำไรให้กับทางผู้ขาย ETF ได้เยอะนะครับ ก็เลยทุ่มโฆษณากันขนาดนี้ อีกเรื่องที่จะทำให้คนมาหันมาสนใจ XRP มากยิ่งขึ้นก็คือการที่ตลาดอนุพันธ์ที่ใหญ่ที่สุดอย่าง ซี เอ็ม อี นะครับ จะเปิดตัวสัญญาซื้อขายล่วงหน้า XRP ในวันที่ สิบห้า ธันวานี้ ซึ่งก็จะช่วยกระตุ้นการมีส่วนร่วมของคนที่สนใจและสถาบันทางการเงินต่างๆได้มากยิ่งขึ้น แล้วก็สรุปผลงานเมื่อคืนนี้นะครับของ XRP ETF ทุกกองทุนก็มีตามนี้เลยนะครับ กองทุน XRP ETF เนี่ยปิดตลาดด้วยปริมาณการซื้อขาย ยี่สิบห้าจุดเก้าเจ็ด ล้านดอลลาร์นะครับ ไหลเข้าสุทธิ ถือว่าโอเคมากๆนะครับสำหรับสถานการณ์ตลาดคริปโตแดงขนาดนี้ แล้วก็ถ้าแบ่งแยกเป็นตามกองทุนต่างๆก็ตามนี้เลยนะครับ ของ Franklin Templeton เนี่ยหรือว่าตัวย่อ XRPZ นะครับ แปดจุดห้าหก ล้านดอลลาร์ Bitwise นะครับ ตัวย่อ XRP แปดจุดสี่เจ็ด ล้านดอลลาร์ Canary Capital นะครับ ตัวย่อ XRPC สี่จุดเจ็ด ล้านดอลลาร์ Grayscale จี XRP นะครับ สองจุดหนึ่งห้า ล้านดอลลาร์ Lex Osprey หนึ่งจุดหกเก้า ล้านดอลลาร์นะครับ twenty-one Shares ที โอ เอ็กซ์ อาร์ สามแสนหกหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์นะครับ ก็ยังน้อยอยู่ จากเรื่อง XRP ETF ก็มาต่อเรื่องที่ดีๆของ XRP อีกเรื่องนึงนะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องใหญ่นะครับ คือทาง Ripple เนี่ยเพิ่งเข้าซื้อกิจการ Rail เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ถือเป็นข่าวใหญ่ข่าวดี หลายคนอาจจะยังไม่รู้จัก Rail นะครับ แต่ว่า Rail เนี่ยจริงๆแล้วเป็นผู้ให้บริการชำระเงินแบบ บี ทู บี หรือว่า Business to Business นะครับ ด้วย Stablecoin ที่ใหญ่ที่สุดในวงการคริปโตทั้งหมดเลยนะครับ หมายความว่ายังไง อย่างที่หลายคนทราบกันดีนะครับ ธุรกิจส่วนใหญ่เนี่ยเวลาจะโอนเหรียญ Stablecoin เนี่ยคงไม่ได้ไปที่ Circle นะครับ Circle คือ ยู เอส ดี ซี นะครับ มันไม่ได้ไปซื้อที่ Circle แล้วก็โอน Stablecoin กันเองกับทางลูกค้านะ แบบขอเลขกระเป๋าจากลูกค้าแล้วก็ทำการโอนกันเองแบบนี้มันไม่ใช่การทำงานของธุรกิจในโลกคริปโตนะครับ อันนี้มันเป็นสิ่งที่ Rail เนี่ยเข้ามามีส่วนช่วยส่วนร่วมในการจัดการเรื่องนี้ให้กับทางธุรกิจนะครับ สามารถทำให้ธุรกิจเชื่อมต่อแล้วก็เริ่มใช้ Stablecoin สำหรับการชำระเงินข้ามประเทศ โอนเงินระหว่างกันนะครับ แล้วก็สิ่งต่างๆอีกมากมายได้อย่างง่ายดาย ก็แสดงว่า Rail เนี่ยคือ โซลูชันในการชำระเงินแบบ บี ทู บี สำหรับ Stablecoin นั่นเอง Ripple ก็มีเหรียญ RLUSD Stablecoin ของทาง Ripple เองนะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นโอกาสที่ดีสำหรับ Ripple ที่จะเข้ามารับช่วงธุรกิจนี้ แล้วก็ย้ายไปใช้ XRP Ledger แทน ก็อย่างที่เห็นนะครับว่า Ripple เนี่ยก็เข้าซื้อกิจการที่สำคัญสำคัญในช่วงที่ผ่านมา ก็มีอย่าง G Treasury ที่ซื้อไปแล้ว แล้วก็ Hidden Road ที่ซื้อไปแล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็น Ripple Prime เป็นต้นนะครับ สิ่งที่ Ripple เนี่ยกำลังทำอยู่ตอนนี้ก็คือการสร้างโครงสร้างพื้นฐานใหม่ ที่จะเปลี่ยนแปลงสถาปัตยกรรมทางการเงินในทุกส่วนของระบบการเงินอย่างสิ้นเชิง ไม่ว่าจะเป็นการดูแลรักษาหรือว่า Custody นะครับ การชำระเงิน สภาพคล่องหรือว่า Liquidity หรือว่าหลักประกันเป็นต้นนะครับ ก็ดูเหมือนว่า Ripple เนี่ยกำลังวางตำแหน่งตัวเองให้เป็นชั้นสำหรับการชำระเงินหลักสำหรับธุรกรรมทางการเงินทั้งหมด ไม่ใช่แค่การชำระเงินเท่านั้น ก็ถือว่าทาง Ripple ไม่หยุดการเจริญเติบโตนะครับ จะจะมีการใช้งาน XRP Ledger มากยิ่งขึ้น โดยการขยายความร่วมมือ รวมถึงการเข้าซื้อกิจการต่างๆนะครับ ซึ่งจะเป็นก้าวกระโดดในการใช้งาน XRP Ledger ก็จะทำให้เกิดความต้องการเหรียญ XRP มากยิ่งขึ้นนั่นเอง อีกเรื่องที่ยังไม่จบนะครับ ก็คือต่อเนื่องจากวิดีโอที่แล้วเนี่ย ใครยังไม่ได้ดูก็อยากให้กลับไปดูก่อนนะครับ จะได้ต่อเนื่อง ที่ไม่อยากจบก็คือทาง Solana ยังไม่จบนะครับ ก็คือตามรูปนี้เลยนะครับ ดูรูปนี้เลย คือทาง Solana ใน เอ็กซ์ ดอท คอม เนี่ย โพสต์รูปนี้นะครับ เพิ่มเติมจากเดิมที่ แซล Ripple XRP มา คราวนี้โพสต์รูปนี้ที่เดิมเนี่ยเป็นรูปของ brad garlinghouse นะครับ แต่นี่เอารูปของ Josh Boies ซี อี โอ ของ Solana มาใส่แทนที่หน้าของ brad garlinghouse แบบนั้นเลยนะครับ แถมยังใส่แคปชั่นประจำตัวของ brad garlinghouse ที่ผมเคยทำวิดีโอไปแล้วครับ อย่างตอนที่ Caroline D. Pham เนี่ยรักษาการ ซี เอฟ ที ซี ได้โพสต์คำของ brad garlinghouse เหมือนกันนะครับ ก็ใช้คำเดียวกันนี้คือคำว่า lock in นะครับ ไม่รู้ว่าทาง Solana ทำไปทำไมเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่า Ripple ทำแบบนี้บ้าง ไม่รู้ว่าสาวก Solana จะออกมาแสดงความไม่พอใจบ้างหรือเปล่า ถ้าเกิดใครสนใจลองเข้าไปดูในลองเข้าไปค้นใน เอ็กซ์ ดอท คอม ได้เลยนะครับ อันนี้ Account ทางการของ Solana เลย ลองเข้าไปอ่านคอมเมนต์ดูนะครับ ดุเดือดเหมือนกันนะครับ ด่า Solana ว่าเป็น idiot บ้างอะไรบ้าง เยอะแยะไปหมดเลย เอาว่าใครยังไม่ได้ดูก็เข้าไปดูได้นะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วก็ใครยังไม่รู้ประวัตินะครับ ก็กลับไปดูย้อนดูในวิดีโอที่แล้วได้นะครับ หรือว่าจะกดที่ thumbnail ตอนท้ายวิดีโออันขวาก็ได้นะครับ ข่าวสั้นๆอีกสองเรื่องนะครับที่น่าสนใจเกี่ยวกับคริปโต ข่าวแรกก็คือธนาคารในสหรัฐเนี่ยสามารถซื้อขายคริปโตได้อย่างถูกกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็ถือเป็นจุดเปลี่ยนเชิงโครงสร้างครั้งใหญ่ที่สุดของ โอ ซี ซี นะครับ คือ โอ ซี ซี เนี่ยออกหนังสือรับรองเมื่อวันที่ เก้า ธันวาที่ผ่านมา ไฟเขียวให้ธนาคารสหรัฐเนี่ยให้บริการซื้อขายคริปโตในโบรกเกอร์คริปโตได้อย่างเป็นทางการ นอกจากนี้ทาง โอ ซี ซี ที่เป็นผู้ดูแลควบคุมธนาคารยังระบุว่าสิ่งนี้คือ part of the business of banking นะครับ ก็เท่ากับว่า cryptocurrency เนี่ยถูกยอมรับให้เป็นสินทรัพย์หนึ่งในระบบธนาคาร ไม่ใช่สินทรัพย์นอกระบบอีกต่อไป สิ่งนี้ทำให้ธนาคารได้ค่าธรรมเนียมมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนลูกค้าก็สบายใจได้ เพราะว่าเป็นตัวเลือกที่น่าจะดีกว่ากระดาน Exchange นะครับ ซึ่งก็อาจจะกระดาน Exchange เองก็อาจจะมีปัญหาบ้าง หรือว่า Account ของคุณโดนแฮ็กใน Exchange บ้างนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่จะทำให้คริปโตเนี่ยเข้าถึงได้ง่ายนะครับสำหรับคนธรรมดาทั่วไป ตอนนี้มันเหมือนการแบ่งแยกระหว่างผู้เล่นในตลาดคริปโตเนี่ยอย่างกระดานต่างๆกับทางธนาคารทั่วไปเนี่ยมันไม่สามารถที่จะแบ่งแยกอย่างชัดเจนได้อีกต่อไปนะครับธนาคารสามารถทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับคริปโตได้มากยิ่งขึ้น ก็เหมือนกับกินส่วนแบ่งของทางคริปโต Exchange ไปนะครับ เรื่องสุดท้ายก็ขอสรุปสิ่งที่ทางเจอโรมพาวเวลประกาศไปแล้วก็ FED เขาลดดอกเบี้ยไป ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เกิดอะไรขึ้นตลาดเหมือนจะดีขึ้นแล้วก็ร่วงลงมาหนักๆเลยนะครับตอนนี้ คือคราวก่อนหน้านี้ก็เคยมีที่ประกาศข่าวดีออกมานะครับ คือลดดอกเบี้ยแล้วราคาก็ยังร่วงอยู่ก็มีเกิดขึ้นนะครับ ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร ซึ่งในการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ที่ผ่านมาเนี่ย การตัดสินใจในการโหวตก็คือ เก้าต่อสาม เสียงนะครับ มันแตกแยกมากที่สุดในรอบ หก ปีเลย ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ย เพราะบางคนก็กลัวเงินเฟ้อพุ่งนะครับ จากภาษีนำเข้าใหม่ๆของทรัมป์ ขณะที่บางคนก็อยากจะลดมากกว่านี้เพื่อช่วยตลาดแรงงานที่เริ่มอ่อนแอนะครับ มีคนที่บอกว่าจะให้ลดถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยู่เสียงหนึ่ง ทางเจอโรมพาเวลเนี่ยย้ำว่า FED กำลังรอดูสถานการณ์ก่อนตัดสินใจเพิ่มนะครับ ไม่ได้รีบร้อนอะไร โดยที่แกก็ยังบอกว่าสถานการณ์ตอนนี้คือท้าทายมากนะครับ เพราะว่าเสี่ยงทั้งสองด้านเลยของภารกิจหลักของทาง FED ก็คือเสี่ยงทั้งเงินเฟ้อนะครับ แล้วก็เสี่ยงด้านการจ้างงานที่ตัวเลขออกมาเนี่ยยังไม่ชัวร์ไม่ชัดเจนนะครับ เนื่องจากว่าช่วงที่ผ่านมามี government shutdown ส่วนสิ่งที่เจอโรมพาเวลพูดเกี่ยวกับอนาคตอย่างปัจจัยบวกปีหน้าก็มีนะครับ เช่นการใช้จ่ายผู้บริโภคยังคงแข็งแกร่ง แล้วก็ เอ ไอ ช่วยเพิ่มผลิตภาพ และนโยบายการคลังเนี่ยจะเริ่มผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเจอโรมพาเวลแกเนี่ยก็จะหมดวาระประธาน FED เดือนพฤษภาคมหน้านี้แล้วนะครับ ยังไม่รู้ว่าใครจะมาแทนแกนะครับ เพราะว่าอีกประมาณ ห้า เดือนกว่าๆเท่านั้นเอง สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่เอามาฝากกันประมาณนี้นะครับ ใครอยากคอมเมนต์ก็เชิญได้เต็มที่เลยนะครับ คอมเมนต์คุยกันได้ วันนี้ผมลาไปก่อน พบกันใหม่ในวิดีโอหน้า ขอบคุณที่ติดตามกันมาตลอด สวัสดีครับ